คุณผู้ชมค่ะมาเริ่มต้นเรื่องแรกเป็นข่าวช็อกของวงการบันเทิงจริงๆนะคะกับการสูญเสียอย่างกระทันหันของอดีตนางเอกและนักแสดงมากความสามารถคุณอ้อย กาญจนาค่ะ ซึ่งคุณอ้อย กาญจนานะคะได้จากไปในวัย 61 ปีด้วยโรคหัวใจค่ะเมื่อวานนี้ทางครอบครัวได้มีการจัดพิธีรดน้ำศพที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารโดยมีคนในวงการบันเทิงนะคะมาร่วมแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากค่ะไม่ว่าจะเป็นปั้นจั่นปรมะคุณเกมศานติคุณอาสุชาวพงษ์วิไลคุณรองเค้ามูลคดีอาหมูดิลกคุณตุ๊กเดือนเต็มและคุณไก่วรายุทธค่ะ ส่วนทางด้านเพลง พัตตพรลูกสาวของคุณอ้อย กาญจนานะคะเปิดเผยว่าคุณแม่เนี่ยป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงมาตั้งแต่10 ปีที่แล้วค่ะและเกิดโรคแทรกซ้อนอีกมากมายรวมไปถึงตรวจพบด้วยว่าเป็นมะเร็งที่เยื่อหุ้มปอดและกระดูกระยะลุกลามเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าตัวคุณแม่เองนั้นใจสู้มากและรักษาตามอาการมาโดยตลอดแต่ว่าไม่ยอมให้ครอบครัวบอกเรื่องอาการป่วยกับใครนะคะเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนมองว่าเธอนั้นเป็นคนป่วยและไม่กล้าจะจ้างทำงานค่ะเพราะว่าคุณแม่อ้อยนั้นยังอยากเล่นละครและก็รักในการทำงานในวงการนี้มากๆจนมาทรุดหนักเมื่อประมาณ4 เดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ยังโชคดีที่ช่วงระยะสุดท้ายเพลงได้อยู่กับเขา ตลอดได้เห็นว่าเขาอาการหนักแต่เขาก็ยังสู้เขาคงเป็นสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบ แม่เป็นห่วงรัก ลูกรักพ่ออะไรอย่างเงี้ยขอให้ ถ้าเกิดว่าแม่ไม่อยู่แล้วก็ดูแลกันให้ดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าทิ้งน้องอะไรคุณแม่เป็นกำลังใจ เป็นแบบอย่างให้เรา ว่าเขา ทำได้ทุกอย่างได้ดีเขาเก่งเขาอดทนเพลงก็ยังบอกคุณแม่ ในตอนสุดท้ายว่า ไม่ต้องห่วงเพลงคือ ทุกอย่างแม่ให้เพลงมาหมดแล้วมันอยู่ในตัวเพลงหมดแล้ว ก็ ขอให้แม่เขาเชื่อว่าเพลงจะ อยู่ต่อไปได้อย่างดีที่สุด
ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นการสวดพระอภิธรรมเป็นคืนแรกนะคะโดยจะมีการสวดไปจนถึงวันที่3 กันยายนค่ะและเบื้องต้นครอบครัวก็ตั้งใจจะเก็บศพไว้เป็นเวลา100 วันตามความตั้งใจของนักแสดงผู้ล่วงลับนะคะบันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวจินดาวัฒน์มาอีกครั้งค่ะ